ตกใจหมดเลย <laughs> มาได้ไงเนี่ย
ความตายแขวนคอทุกบาทยางพันนว่า มีเกิดมีตาย มีตายแล้วก็มาเกิด เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาและธรรมชาติของคน เกิดมาแล้วก็ต้องตายยันบอกความตาย เว้าตรงกง บ่ฮู้จักความตาย ของเจ้าของเป็นจังใดเคยเห็นแต่ความตายของผู้อื่นกลัวไหมความตายหวั่นไหวอยู่นั่น นะไม่ได้ฝึกจิตให้รองรับกับเขาดอกตายแล้วไปใส่แล้วแต่สิให้ไปไปได้เหมือนสู่บอนถ้าหากเลือกได้สาธุเด้อให้ได้ไปฉันจะตูมตีกลองกินเหล้า